กับโหมด rank คู่ โอ้ my god เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาโหมด rank เอาโหมดธรรมดาดีกว่า เกาะสวรรค์ไปเลย ว้าวว้าวว้าว รถเทศจ้ะ เอาวันนี้ออกได้ไหม เอาออกได้ปะ เออ รัสเซีย อะไรอันดับ7เหรอ อ้าวเราอยู่อันดับ7หรอกเหรอ เราอยู่อันดับ7ของเพื่อนทุกคนใช่ไหม ใช่เราอยู่อันดับ7เย้ ดีใจ อยู่อันดับที่7ตอนนี้กระปอมบูอยู่อันดับ1ชายอันดับ4ไก่อ่อนอันดับ5ว้าว ไม่ไปสักทีอะเด็กโถ โอ้ย Free Fire นะ Free Fire rank ก็ได้วุ้ยโหมดคู่ ไปได้ยังอะ ทำไมจาก2วิกลายเป็น12วิวะเนี่ย รอประมาณ12วิมึงดู เอาได้เฉยอะไรวะเนี่ย
With adversaries have them carried away when they waving that flag. I take it to the max and go round after round, round after round.
ได้แล้ว ชอบ
Soon as I get done with that, and another match.
ยอ
Set ablaze to the maze full of competitors. My instincts are in sync, my only weapon, bruh.
My gosh
And I ain't backing down, I ain't giving up. They wanna tear it down, I'ma build it up. Up in the clouds is where I wanna land. Survival of the fittest, I ain't running, man.
กระทะ damage เท่าไหร่นะ 38หรอ
That's the sound of the victory. After it's all done, you'll remember me.
My gosh กระทะ damage 38ว้าว
I'ma take it to the max, I'ma take it to you.
เพนกวิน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 
What? I'ma take it to the max, I'ma take it.
ดูเละไปแล้ว เราจะให้เขานำเลยนะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
นายจงนำเราเราจะไม่นำแก เนี่ยไปซะ ไม่ต้องเปลี่ยนนะ เออ
Help me!
ช่วยหน่อย นะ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  ฉันไม่รู้ว่าจะลงไหนอ่ะ มันยากมากเลยในการกักการลง รู้หรือเปล่า มันยาก มันยากมากๆ
Good job.
ตามเลย โอ้ my god ลงมาแล้ว ว้าว สวัสดีเพนกวิน ดูก่อนนะ มีคนลงข้างๆหรือเปล่า ทำไมไม่มีรูปดวงตาตรงนี้ปกติมันควรต้องมีรูปดวงตาไม่ใช่เหรอ อ๋อโอเค รูปดวงตาอยู่ข้างบน นี่หันมองรอบๆแบบ360องศา เสียงใครว่า นั่นชัดเจน อะไร จุจุลงคลิปอยู่ ฉันลงคลิปอยู่ อีหยังบอ ทำไม
หักไง
เออ ใช่ พักเที่ยง
เที่ยงไรบ่าย บ่ายเลยไม่ต้องเลย
บ่ายยังไง เที่ยงอยู่เลย
ไอ้แพรมันถามว่า ไปเล่นบ้านพี่วินนี่ อยู่ไหน
อ่าฮะ ใครถาม
ซื้อหรอ
แล้วฉันลงคลิปอยู่
เห็นนะคะก็จริงไหม
ยัง ลงแรง เฮ้ยเขาขานะโคตรรัวเลย
ไป
ก็ถอดออกไง มันเปลืองค่าไฟ
พอทำเรื่อง ยาแบะ
มันเป็นการเปลืองค่าไฟเว้ย
ไม่เปลืองหรอก สมัครเลยบอก
เอาจริงลงคลิปนี่ไม่ได้อยากได้เงินหรือไม่ได้อยากได้อะไรนะ ลงเล่นๆงั้นแหละ
ไม่มีอะไรทำ
เฮ้ยคน
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นว่างๆไม่ต้องลง
เอาดิ เอาดิ โหดจัด โหดจัด อ๋อ กูเพื่อนล้านอ่ะ เพื่อน ขอบคุณครับ เก็บไอ้วอ เพิ่มมีด โฟปืนฉีดยามันอันนี้ดิ มันปืนฉีดยาตอนเนี้ย มันดีมากเลยเว้ย อยาก
ทำไม
มันกระสุนมันไม่จำกัด
เล่นกับใคร
ใครไม่รู้ สุ่มทีมมา
มันก็สุ่มตัว
อ่าฮะ บอกกี่รอบแล้ว
มันสุ่มแต่งเกณฑ์ปู่
ใช่เหรอ ทุเรศแรงแกนคือขึ้นแรงแกนได้นะคือปู ใช่ไหม ปูนี่ขึ้นแรงแกนง่ายไหมวะ
ง่าย
เฮ้ยเฮ้ยแรงมันก็แรงปกติไหมมันไม่ได้เกี่ยวอะไร แรงก็คือแรงอ่ะมันไม่ได้โชว์ความโหดความเก่งมันตัดสินกันด้วยแรงไม่ได้เว้ย
แม่งซูมไปดูอีกฝ่ายหนึ่งเว้ยแม่งสไลด์มาแบบเป็นหนอนเลยน่ะวาร์ปเลยด้วย
นอนงั้นหรือ เฮ้ยพี่ได้ที่แอบแล้วเวลารอมีคนมาชุบเพื่อนอะ โอ้โหบอกเลยยิงโคตรแรง เนี่ยเวลามีคนมาชุบเพื่อนอะ บอกเลยยิงแรงจัด
ไหนมันอยู่ไหนตู้ชุบ
นี่ตู้ชุบอยู่ตรงนี้นี่ใช่ไหม ก็นี่ไงตู้ชุบ
ทำไมวิ่งมาขึ้นไปบนนี้
ขึ้นได้เหรอวะ
ขึ้นได้
อ่ะขึ้น ไหนขึ้นไม่ได้
วินก็นั่งหันหลังไว้วันนี้
ไหนยังไง
นี่วินก็สุ่มลง
มันจะมีเพื่อนมาเปล่า เมื่อกี้พี่ยิงไปคนหนึ่งเห็นคนเจอคนเจอคนเจอคน
Enemy spotted.
เจอคน ฉันเจอคน คนมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมาก่อนมาก่อน
เราวินเจอคนทำไมวินชอบหมา
อ่ะก็ mark ไว้ไงเพื่อนจะได้รู้ เข้าใจไหมนี่ ก็บอกเจอคนแล้วก็กด mark ไว้แค่นั้นแหละ อันนี้รอยเพื่อนกระโดดหรือรอยศัตรูมันกระโดดวะ เชวโอ้ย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 ไก่โพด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  มันรอยศัตรูกระโดดดีวะ ก็นึกว่ารอยเพื่อนกระโดด
โอเค
เฮ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่า ใส่ฟ้าผ่า Oh my god
แล้วมันโดนเด็ก
เจอศัตรูบ่ เตรียมกดเจอศัตรูเลย Enemy Bash
ฉันยังจำไม่ได้เลย
เอ้ยหมาขึ้นมาได้ไงวะน่ะ เฮ้ยเจอเป๋าสองใช่ไหม
ถ้า
เฮ้ยอยากได้เป๋าสองอ่ะไปเก็บเป๋าสองก่อน
ดูท่านตนะแม่งโคตรเท่พี่ฟาแม็กน่ะ
เฮ้ยอันนี้กับ Free Fire Max ดิ พี่อยากได้คาตานะตอนเนี้ย เอาคาตานะวิ่งไล่ช่อหัวเลย เฮ้ยแต่ท่าถือเคียวนี่เอ้ยท่าถือเคียวก็เท่นะเว้ย เคียวมันตีไก่ดะ เฮ้ยพี่ได้ไอ้ที่กันระเบิดมาใช่ไหม เนี่ยมันคืออะไรนะ แผ่นเหล็ก
คุ้มกักกัน SCP
หนาเกราะ ใช่ ชีพหายเพื่อน เพื่อนเน็ตหลุดแล้วไปเจอโคเอบแหละ
ลาก่อยนะ
เพื่อนเน็ตหลุดนะ
เพื่อนบอกเล่น เน็ตกูก็รุด
เน็ตเพื่อนหายไปไหน
ทุเรศ เกิดในน้ำนี่
อะไรแต่พี่ชุบเอ้ยเจอคน ไม่นะ
เล่ แม่งเกิดไม่น่า
ถ้าชุบเพื่อนอ่ะมันชุบได้ไหม
ชะตากรรมกูแม่งคุยกัน
เพื่อนไม่น่าชุบได้วะเพื่อนมันขึ้นว่าเน็ตรุดน่ะ
ใช่
เพื่อนพี่รอดักบันไดดีกว่าเจอคน
มันไม่สามารถช่วยเพื่อนได้
เมื่อกี้ไปเจอคนอ่ะดูเหมือนเป็นตัวตึงดา
ลงไปแล้ว มีตา ยิงเลย ง่ายๆที่บอกเลยอะพอไอ้มันชื่อโลก
มันมีคนมาเมื่อกี้เห็นอยู่ ใส่เสื้อเหลืองๆสายเหลือง
เออชอบผู้ชาย
เฮ้ยโฟกัสเงียบๆก่อนดีพี่ฟังเสียงคนไม่ได้ยินเนี่ย
ผู้ชายฟรีไฟแม็กนี่โคตรเท่
เปิดเสียงอะไรสุดเลย
โอ้โห ตกใจ
เห็นคนแล้วเห็นคนแล้วเห็นคนแล้ว
วันนี้พ่อหนูไปฉีดวัคซีน เมื่อวานพี่ไม่ไปกินพิซซ่ากันจน โคตรอร่อย
ป๊อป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 ลงซะ
นี่ขอเสียงหน่อยตอนนี้มีคนมาเป็นเสียงซอมบี้
ตายซะมึง
โอ้ my god พลาดทางเทคนิค
เย่ ผิดพลาดทางเทคนิคงั้นหรือ
อันโบ มันผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ
เฮ้ยมีคนยิงกันวะ อยู่ข้างหน้าจะเลย
มาไป
ควรหนีไหม
เอ
เพราะว่าเพื่อนไม่อยู่แล้วตอนนี้เพื่อนเน็ตหลุด
โอ ไอ้บอกกินปลา ถูกดำถูกดำ
มันอยู่ตรงไหนอะศัตรูอะมันยิงกันอยู่แถวเนี้ย
ไอ้บอกกินปลา
ไอ้ชิบหายอยู่ข้างหลังเหรอ มาตอนไหนวะ
เพราะฉันไม่ชอบกินปลา
บนเขา
ปลา ปลาร้า มันขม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 และเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
เพื่อนเน็ตหลุดแบบนี้เพื่อนมันจะได้นี่ไหมวะ เมื่อกี้คนมันยิงกันอยู่แถวเนี้ย
แล้วก็มันกำลังเขา ทำกระของกำลังจึง
แป๊บนึงนะ
เกิด
คนอย่าเพิ่งยิงนะเดี๋ยวขอปรับปรุงหมดเอ้ยเห็นคนเห็นคนเห็นคน
สม น้ำ
ไอ้สัตว์ยิงโคตรเจ็บอะไรวะน่ะ ปืนอะไรวะยิงเจ็บโคตร ยิงเจ็บเกินยิงเจ็บเกินโอ้ยโอ้ย มันกระหน่ำยิงเลยอะปืนอะไรวะ เฮ้ยมึงจ่อยบองงี้เลยเหรอเดี๋ยวก่อน โหตีตึงตีตึง
มาดิมาดิอาเซียน
โอ้โหตายเลย แค่ยิงโคตรแรงอะอะไรวะ
มาแรงไหน
แรงโก มันยิงแรงชิบหายแบบก้อพี่พังเลยอะ
ตกลงเป็นแรงไหน
ฮะ
แรงไหน
แหล่งเฉยๆนี่แหละ จำไม่ได้ ใช่ไหม ใช่มันยิงโคตรแรงอะไอ้ชัดยิงแรงชิบหาย ยิงแรงแบบแรงมากๆอะ โดนยิง2 เม็ดเกือบตายเว้ยโอ้ my god โอ้ย หยังวะ
อย่าหาทำ กันนะ
โอเคไป
We all deserve the truth.
โมโค กดรับ ร้อยเหลืออีกอันเดียว ชนะ หนึ่งครั้ง
We all deserve the
เอ๊ะจบคลิปแล้วเหรอไปอัดไป14 นาทีละ เอาจริงนี่ไม่ได้อัดไป14 นาทีนะ อัดไปครึ่งชั่วโมงละ แต่คนดูอะแต่เห็นไป14 นาทีเลย อ่ะจบคลิปจบคลิปไป ไป คนดูอะ กดไลค์ด้วยนะเว้ย กดด้วยกดด้วย ไปละ เอาจริงไม่รู้ว่าตัวเองอัดคลิปไปเพื่ออะไร แค่อยากอัดเล่นๆแค่นั้นแหละ ดาบคาตานะฟัน ตอนนี้ทุกคนว่าจะเห็นสีเขียวเต็มหน้าจอเลยนะครับผม ตอนนี้มัน รู้สึกเหมือน โทรศัพท์จะรวนนะครับผม โทรศัพท์รวนแล้วก็ถ้างั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะ ในเมื่อโทรศัพท์มันรวนก็นั่นแหละ จบคลิปบาย